คีย์บอร์ด HE ไซส์ 75% สเปคเทพ ราคาไม่แรงมาแล้วครับทุกคน คีย์บอร์ดตัวนี้คือ Mchose Jet 75 นะครับ และตอนนี้นะครับช่องเราสามารถเปิดระบบ Membership ได้แล้วนะครับ ราคาเดียว 20 บาท ชื่อว่า FC ตัวน้อยนะครับ ในอนาคตอาจจะมีเพิ่มเป็น FC ตัวเป้งก็ได้นะครับสำหรับคนที่สมัครนะครับก็จะได้รับสิทธิพิเศษก็คือได้เห็นโพสต์เบื้องหลังการทำงานของผมนะครับ แล้วก็spoil คลิปใหม่ก่อนที่จะลงนะครับ แล้วก็ได้รับยศ FC ตัวน้อยใน Discord นะครับ และทุกคนก็จะมีชื่ออยู่ท้ายคลิปทุกคนเลยนะครับ ใครสนใจก็สามารถสมัครเพื่อมาสนับสนุนผมได้เลยนะครับ หรือจะสนับสนุนง่ายๆ ก็แค่กดติดตามแล้วก็กดถูกใจกดแชร์ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนผมแล้วครับ ก็รอกันมาสักพักใหญ่ๆเลยนะครับ ตอนแรกก็เห็นทำ Zero 75X ออกมาที่ด้านบน top case เนี่ยเป็นอลูนะครับ แต่ body ก็เป็นพลาสติก แต่สงสัยจะไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับ เพราะราคาก็ค่อนข้างจะแรง แล้วก็ในราคานั้นก็อาจจะมีคีย์บอร์ด HE 75% ที่น่าสนใจกว่า อย่างเช่น Everglide Zu 75 อะไรอย่างนี้ ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้นะครับ Jet 75 ผมคิดว่ามันลงตัวมากๆนะครับสำหรับคีย์บอร์ดตัวนี้ อย่างที่เราเห็นกันคีย์บอร์ดแม่เหล็กไซส์ 75%แบบเนี้ยมันหายากนะครับ หายากไม่พอราคายังแรงอีก อย่างที่ผมเคยรีวิวไปคือ iLock NA87 Pro ตัวนั้นอะราคาดีมากนะครับ แต่ performance เนี่ยอาจจะสู้พวกตัวใหม่ๆไม่ได้ แล้วก็ Everglide Zu 75 ตัวนั้นก็ performance ดีนะครับ แต่ราคาขึ้นหลัก 4,000 เลย ตัว Jet 75 เนี่ย ก็เลยเหมือนมาเป็นตัวกลางระหว่าง budget กับพวกราคาสูงไปเลย เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว Mchose Jet 75 ให้ชมกันครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางร้าน Bigpenguin ด้วยนะครับ ที่จะส่งคีย์บอร์ดตัวนี้มาให้ผมได้รีวิวนะครับ ก็ตัวที่ผมเลือกมาเนี่ยจะเป็นตัวท็อปคือ Jet 75 สีดำลาย topo หรือ contour นั่นเองนะครับ แล้วก็สวิตช์จะเป็น Kailh God นะครับเขาก็จะมีให้เลือก 2 สีนะครับ ก็จะมีสีขาวสีดำ แล้วก็ keycap เนี่ยก็จะมีให้เลือก 2 แบบเหมือนกันสำหรับสีขาวนะครับ สีขาวก็จะเป็น keycap ธรรมดา แล้วก็ keycap ลาย topo ส่วนสีดำเนี่ยจะมีแค่ keycap ลาย topo เท่านั้นนะครับ ก็สวิตช์ตัวเริ่มต้นคือ Starburst Magnetic Switch นะครับ แล้วก็ตัวท็อปจะเป็น Kailh Magnetic God Switch นะครับ แล้วก็ถ้าซื้อกับร้าน Bigpenguin เนี่ยก็จะได้รับประกันไทยด้วยนะครับ ตอนนี้เขาก็นำเข้า gaming gear อย่างอื่นมาขายแล้วนะครับ มีทั้งเมาส์แล้วก็แผ่นรองเมาส์นะครับ แล้วแต่ละตัวที่พี่เขานำเข้ามาเนี่ยบอกเลยว่าเด็ดๆทั้งนั้นนะครับ ใครสนใจตัวไหนก็สามารถไปเลือกชมกันได้นะครับ แล้วมาแกะกล่องกันดีกว่า กล่องตัวนี้เขาก็จะมาสไตล์ Mchose เลยนะครับ หน้ากล่องก็จะมีชื่อรุ่น Jet 75 น้ำหนักตัวนี้มีพอประมาณเลยนะครับ เปิดกล่องออกมาแล้วก็จะเจอใบคู่มือการใช้งาน แล้วก็กล่อง Accessory ในกล่องนั้นก็จะมีสาย USB Type A to Type C นะครับ จะยาวประมาณ 2 เมตร สายเขาก็จะเป็นสายถักอย่างดีด้วยนะครับ แล้วก็เขาจะแถมสวิตช์สำรองมาให้ด้วยทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ก็ถือว่าดีมากๆ ที่ขาดไม่ได้คือที่ดึง keycap กับสวิตช์นะครับ ที่เป็นแบบ combo และเขาจะมีใบคู่มือนะครับ เป็น handy guide นะครับ ก็จะดูง่ายกว่าแบบแรกที่เขาให้มา แล้วก็ตามสไตล์ Mchose เลยนะครับเขาก็จะแถมฝาครอบกันฝุ่นมาให้ด้วย ก็ดีเลยนะครับ เอาไว้กันฝุ่นเวลาเราไม่ได้ใช้งานคีย์บอร์ด ตัวคีย์บอร์ดเขาก็จะอยู่ในซองพลาสติกนะครับสำหรับไซส์ของคีย์บอร์ดตัวนี้คือไซส์ 75%นะครับ จะมีทั้งหมด 80 ปุ่ม body ตัวนี้จะเป็น body พลาสติกทั้งหมดนะครับ โครงสร้างตัวนี้เขาก็จะเป็นโครงสร้างแบบ gasket ด้วยนะครับ แล้วก็เสียงของตัวนี้ขนาดเป็นเคสพลาสติกนะยังเสียงดีเลย เดี๋ยวผมจะมี test เสียงให้ฟังกัน แล้วก็ตัวนี้เขามีขาปรับระดับมาให้ด้วยนะครับ สามารถปรับระดับได้ถึง 2 ระดับเลย แล้วก็ยังมีรองกันลื่นทั้งหมด 4 มุม ตัวขาปรับระดับเนี่ยก็มียางรองกันลื่นเช่นกัน เพจของตัวนี้เขาจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อของตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Type C นะครับ จะรองรับการเชื่อมต่อแบบสายเท่านั้นนะครับ แล้วรูพอร์ตเนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางด้านบนคีย์บอร์ดเลยนะครับ keycap ของตัวนี้เขาก็จะเป็นแบบ Topographic Backlit Keycaps นะครับ ก็น่าจะเป็น PBT แหละครับ เพราะว่าตัวธรรมดาเขาเขียนว่า PBT สำหรับใครที่ไม่ได้ถนัดคีย์อิงล้วนก็สามารถเลือกแบบเลเซอร์ภาษาไทยได้ด้วยนะ ที่ร้าน Bigpenguin เขามีบริการเลเซอร์ภาษาไทยด้วย ราคาก็จะบวกประมาณ 200 สำหรับการวางไฟของตัวนี้เขาจะวางแบบ North Facing นะครับ จะไม่ได้วางแบบ South Facing เหมือนตัว 868 เนาะน้ำหนักของตัวนี้ถือว่าเอาเรื่องเลยนะครับสำหรับคีย์บอร์ดเคสพลาสติกแบบนี้ก็อาจจะเพราะไซส์เขาใหญ่ด้วยแหละ น้ำหนักของตัวนี้จะอยู่ที่ 1กิโลนิดๆนะครับสำหรับสวิตช์ที่ผมเลือกมาคือ Kailh Magnetic God นะครับก็น้ำหนักกดของตัวนี้ก็กำลังดีเลยนะครับอยู่ที่ 35 กรัมบวกลบ 5 กรัม น้ำหนักเนี้ยก็เป็นน้ำหนักที่ผมชอบเลยนะครับก็สำหรับ Wobble ตัวนี้ผมก็คิดว่ามันน้อยแล้วนะ แต่ยังรู้สึกว่ามันยังมากกว่า OKT Purple อยู่นิดนึง แล้วก็ถ้ามาเทียบกับคอมเนี่ย คอมยังไงก็ดูนิ่งกว่านะครับ แล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้แน่นอนนะครับว่ารองรับการ Hot Swap มาตรฐาน KS20 ด้วยนะครับ เผื่อใครอยากอัปเกรดสวิตช์ก็สามารถนำมาเปลี่ยนได้ ก็สำหรับการ mod นะครับ ตอนแรกผมกะจะแกะไส้ในตัวนี้ออกมาดู แต่ผมลองแงะดูแล้วเนี่ยมันแงะยากนะครับ มันแน่นมาก ผมก็เลยล้มเลิกการแงะไส้ในออกมาดู แต่เรามาดูโครงสร้างของตัวนี้จากรูปได้นะครับก็ตัวนี้จะมีการ mod มาทั้งหมด 2 จุดนะครับ คือโฟมรองเพจกับ PCB แล้วก็ซิลิโคนรอง PCB กับตัว Bottom Case งานประกอบตัวนี้ก็แน่นหนาโอเคเลยนะครับ ขนาดผมพยายามลองแงะดูเนี่ยก็ยังรู้สึกมันแน่นเลยจนผมล้มเลิกการแงะไปเลย เสียงของตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ขนาดเป็นแค่เคสพลาสติกเนี่ยเสียงก็ยังต๊อกเลย สเปคตัวนี้ถ้าใครเคยดู 860 Pro กับ 868 ก็จะรู้สึกว่าไอเนี่ยมันคือตัวเดียวกันเลยนี่หว่า Scan rate 120,000 Polling rate 8K Rapid Trigger 0.01 มิล Latency 0.1 millisec ก็เรียกได้ว่าต่างกันแค่ไซส์เท่านั้นเองนะครับ อย่างอื่นเหมือนกันหมดเลย เดี๋ยวเราไปดู web-based software กันนะครับ โอเค ก็สำหรับ web-based software ของ Mchose นะครับ ตอนแรกเขาจะใช้เป็นอีกเว็บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เขาได้อัปเดตเปลี่ยนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ตอนเข้ามาครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้เราเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ผมได้เชื่อมต่อไปแล้ว ตอนเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ยหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เขาจะเด้ง pop-up ขึ้นมา แล้วก็ให้เรากด Connect แล้วตัวคีย์บอร์ด Jet75 ของเราก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ พอมันขึ้นมาแบบนี้เราก็สามารถกดเข้าไปได้เลย อย่างแรกที่เราต้องทำหลังจากเข้ามาเนี่ยก็คือไปที่ Trigger Setting นะครับ แล้วก็ไปเลือกสวิตช์ให้ถูกนะครับ อย่างผมเนี่ยผมใช้เป็น Kailh Magnetic God Switch นะครับ อย่างใครใช้ Starburst ก็สามารถมาเลือกตรงนี้ได้นะครับ เลือกแล้วก็กด Start Calibration ได้เลย วิธี Calibrate ของ Mchose เขาจะเรียกว่าการ Double Calibrate นะครับ ก็คือกด 2 ครั้ง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูก่อนนะครับ โอเค พอเรากดครั้งแรกเนี่ย จะสังเกตได้ว่าบนจอเนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับ และตัวคีย์บอร์ดจะเป็นไฟสีน้ำเงิน ติดดับติดดับนะครับ ให้เรากดลงไปอีกครั้งนะครับ ปึ๊บ พอกดลงไปอีกครั้งเนี่ย ตัวไฟคีย์บอร์ดก็จะกลับมาเป็นแบบไฟที่เราเซตไว้นะครับ แล้วบนหน้าจอก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้ว ก็ให้เราทำแบบนี้เลยนะครับ ทุกปุ่ม โอเค แล้วก็กดซ้ำอีกทีครับ เมื่อทำให้เป็นสีน้ำเงินทั้งคีย์บอร์ดแล้วเนี่ยก็กด stop calibration ได้เลยครับ อันนี้ก็คือการ calibration เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูหน้าแรกกันก่อนนะครับ หน้าแรกก็จะเกี่ยวกับเรื่องไฟนะครับสำหรับไฟตัวนี้ไฟตรงโลโก้เนี่ยเราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้บนหน้าเว็บแอปนะครับ เราจะเปลี่ยนด้วยวิธีการกด Fn บวกตัว C นะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนโหมดไฟไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนวิธีลดแสงไฟเนี่ยก็ให้กด Fn บวกตัว X นะครับ ก็จะเป็นการลดแสงไฟ ส่วน FN บวกตัว Z เนี่ยจะเป็นการเพิ่มแสงไฟ โอเคสำหรับวิธีเปลี่ยนโหมดไฟของโลโก้ก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วตรง Lighting Effect เนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นไฟของปุ่มเลยนะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายโหมดเลยก็สามารถมาลองเลือกเล่นกันได้นะครับตรงนี้ แล้วก็มาหน้าต่อไปนะครับ Trigger Setting หน้านี้เราก็จะเอาไว้ตั้งค่าพวก Actuation Point Rapid Trigger แล้วก็ Dead Zone นะครับ ก็อย่างที่เราได้ทำไปตอนแรกก็คือเลือกสวิตช์ของเราใช่ไหมครับ แล้วก็ Calibration ก็ถ้าเลือกสวิตช์กับ Calibrate เสร็จแล้วเนี่ยก็สามารถมาเลือกปรับได้เลยครับ อย่างผมจะเซตเป็น global setting key นะครับ ก็คือให้ทุกปุ่มมันเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็ actuation ทั้งหมดผมจะเซตไว้ที่ 0.1 มิลนะครับ อันนี้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับ เพราะบางทีปุ่มมันมีลั่นนะครับ แค่นิ้วสะกิดมันก็อาจจะลั่นแล้วนะครับ แล้วผมก็จะเปิด quick trigger RT ไว้นะครับ จะปรับ rapid trigger ไว้ที่ 0.01 มิล แล้วเราก็สามารถเซตแยกได้ด้วยนะครับ ว่าจะเอาpress เท่าไหร่ high เท่าไหร่ ก็สามารถมาเปิด independent RT ได้นะครับ ส่วนตัวนี้ผมจะปิดไว้นะครับ แล้วก็ continuous rapid trigger ผมก็จะเปิดไว้ด้วยนะครับตรงนี้ ส่วน dead zone setting ผมก็จะเปิดไว้แล้วก็เซตไว้ที่ 0.00 มิลเลยนะครับ แต่ตรงเนี้ยก็ระวังกันนิดนึงนะครับ ปุ่มมันอาจจะมีลั่นมีหลอนได้นะครับ เพราะว่าเราเซตไว้ต่ำมากๆ เซตต่ำไม่พอระยะ dead zone มันน้อยอีกก็อันนี้ระวังกันนิดนึงนะครับ แล้วผมก็จะมาเซตแยกนะครับ ตรงนี้ผมจะเซตแยกปุ่ม space bar นะครับ ปุ่ม Space Bar เนี่ยผมจะเซต Actuation Point ไว้ที่ 0.4 นะครับ เพื่อไม่ให้เวลาผมเอานิ้วโป้งไปวางแล้วมันลั่นนะครับ แล้วผมก็จะติ๊ก Space Bar ออก แล้วผมก็จะเลือกปุ่ม Shift ปุ่ม Shift เนี่ยผมจะเปิด Independent RT ไว้นะครับ เพื่อเซต Rapid Trigger แยก ก็คือตัว Press เนี่ยผมก็จะปล่อยไว้ที่ 0.01 แต่ตัว Release เนี่ยผมก็จะปรับขึ้นมาสักประมาณ 0.30 ครับ เพราะเบื่อบางทีผมเผลอยกนิ้วเนี่ย เดี๋ยวปุ่มมันจะ cancel เอานะครับ จังหวะเราเดินย่องเนียนๆ แล้วอยู่ๆ ปุ่ม Shift หลุดปุ๊บกลายเป็นวิ่งขึ้นมาเดี๋ยวซวยเอานะครับ โอเคสำหรับ Setting ของผมที่ผมใช้ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับหน้า Trigger Setting ตัวนี้เขาก็มีโปรไฟล์ให้เราเลือกด้วยนะครับ อันบนสุดเขาจะเรียกว่า Custom นะครับ แล้วก็จะมี Setting ที่เขาเซตไว้ให้เราด้วยนะครับ แต่ผมจะใช้เป็น Custom แล้วก็เซตตามที่ผมถนัดครับ มาในส่วนของ Key Remapping Key Remapping เนี่ยก็คือการเปลี่ยนปุ่มต่างๆนะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนปุ่ม Windows เป็นปุ่มอื่นก็สามารถมาเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับเขาก็มีปุ่มให้เราเลือกเยอะเลยนะครับ ส่วนตัวผมไม่ได้ใช้พวกนี้ครับมาในส่วนของ Advanced Key นะครับ ตรงนี้ก็จะมีพวก Snap Tap Rapid Snappy แล้วก็พวกDKS หรือ MT TGL พวกนี้ก็จะอยู่ในหน้านี้หมดเลยนะครับ ก็สามารถมาเซตได้ แล้วก็หน้านี้สำคัญนะครับ Performance Setting ในหน้านี้เข้าคีย์บอร์ดมาครั้งแรกเนี่ยให้ทุกคนเช็คดีๆนะครับว่า polling rate เราเป็น 1K อยู่หรือเปล่า ถ้าเป็น 1K อยู่เนี่ยให้เรามาปรับเป็น 8K ก่อนนะครับ เพราะบางทีมันจะล็อก 1K ไว้ แล้วตอนเนี้ยอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้ ผมเปลี่ยน polling rate แล้วอยู่ๆมันเด้งมาหน้านี้ อันนี้ก็เป็นบั๊กของเว็บ software ของ Mchose นะครับ ก็ยังมีบั๊กอยู่บ้างนะครับของ Mchose ก็ให้เรากดกลับมาได้เลยครับ โอเค แล้วก็มาหน้า performance ต่อ Berserk Mode ตอนนี้เขาจะเป็น Berserk Mode 2.0 แล้วนะครับ สามารถปรับ RT ได้ต่ำสุด 0.005 เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ยังปรับได้แค่ 0.01 อยู่นะครับ ต้องรออัปเดตกันอีกนิดนึง ซึ่งถ้าปรับได้ 0.005 เนี่ย ผมว่าตลาดแตกครับตัวนี้ ส่วน Key Repeat ผมจะไม่ได้เปิดไว้นะครับ Stability Mode ผมก็ไม่ได้เปิดนะครับตัวเนี้ย แล้วก็ Win Key Lock คือการล็อกปุ่ม Windows นะครับ ซึ่งตรงนี้เราไม่ต้องมาเปิดในนี้ก็ได้ครับ เราสามารถกดปุ่ม FN บวกปุ่ม Windows ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการล็อกปุ่ม Windows แล้วก็ตรงนี้ถ้าใครใช้ Mac ก็สามารถมากดเปิดไปใช้ Mac Mode ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมี Adaptive Dynamic Calibration นะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันจะเป็นการ calibrate ไปในตัวระหว่างเราเล่นนะครับ เวลาเรากดปุ่มเนี่ยมันก็จะเหมือน calibrate ไปในตัวเลย ตัวนี้เปิดไว้ก็ไม่เสียหายครับ แล้วก็หน้า Other Setting หน้าเนี้ยเราสามารถมาเช็คเฟิร์มแวร์อัปเดตได้นะครับ ก็ให้ทุกคนมาเช็คอัปเดตกันตรงนี้ได้นะครับ หรือเราอยากจะรีเซ็ตค่าโรงงานของคีย์บอร์ดก็สามารถมากด Restore Factory ได้นะครับ ก็คือ Reset คีย์บอร์ดเป็นใหม่เลย มาในส่วนฝั่งซ้ายทุกคนจะเห็นนะครับว่าจะมี default configuration กับเกมนะครับ ก็คืออันนี้ setting ผม create เพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับเกมก็สามารถมา create กันตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราจะสร้างโปรไฟล์อะไรขึ้นมา หรือจะ import ของคนอื่นเข้ามาก็ได้นะครับ หรือเราจะ export ของเราเนี่ยไปให้คนอื่นก็ได้ ส่วนถ้าใครอยากได้โปรไฟล์ของผมเดี๋ยวผมจะ export แล้วใส่ drive ไว้ให้ทุกคนด้านล่างนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันได้แต่ระวังนิดนึงมันซิ่งนะครับ ตัวนี้บอกไว้ก่อน โอเค ก็สำหรับ web-based software ก็จะมีประมาณนี้ครับ ซึ่ง web-based software ของ Mchose เนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ยังมีบั๊กอยู่บ้างนะครับ หรือเรามาปรับเนี่ยอยู่ๆ polling rate ของผมโดนปรับมาเป็น 1K เฉยเลย ผมก็งงไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ก็ต้องรอเขาพัฒนาอีกสักพักหนึ่งนะครับสำหรับการเล่นเกม feel การใช้งานจริงเนี่ย ถ้าเทียบกับพวก 860 Pro 868 นะ มันแทบจะไม่ต่างกันเลย แต่ส่วนตัวรู้สึกนิดนึงว่าตัวระยะ Actuation Point 0.1 ของ Jet 75 เนี่ย มันจะรู้สึกติดเร็วกว่าพวก 860 Pro 868 นิดนึง มันนิดนึงจริงๆนะ คือถ้าไม่ได้มานั่งจับ feel นั่งจับผิดก็ไม่ได้รู้สึกเลยนะครับ ตัวระยะ Rapid Trigger 0.01 มิลเนี่ย ก็รู้สึกว่ามัน crispy ติดนิ้วมากๆนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เร็วเท่า Mu 68 Ultra นะ ตัวนั้นน่ะติดนิ้วกว่าตัวนี้เยอะ
เลยยืนให้ยืนให้
ตัวนั้นระยะ RT มัน
หายตัว สวย
0.01 มันแม่นแบบ 0.01 จริง ๆ เลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเซต 0.01 มันอาจจะทำงานจริง ๆ อยู่ที่ ประมาณ 0.03 0.04 เหมือนพวก
rotate rotate
860 Pro หรือ 868 ก็ได้นะครับ อาจจะนะ แต่ตัวเนี้ยมันก็เร็วมากๆแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่ามันไม่เร็วนะ ล่าสุดก็อย่างที่เห็นว่ามันมีอัปเดตเข้ามาคือ RT 0.005 คือเขาจะเอาเวอร์ไปไหน
CT CT ตัวหนึ่งวิ่งไป B
แต่ตอนนี้มันยังใช้ไม่ได้นะอาจจะต้องรออัปเดตกันอีกนิดนึง
สวย A น่าจะเคลียร์
การเล่นเกมของตัวนี้ผมชอบเลย ถึงแม้มันจะไม่ได้เร็วเท่า Mu 68 Ultra แต่ผมก็คิดว่าตัว Jet 75 เนี่ย
เขา
มันได้ประมาณ 60-70%ของตัว Mu 68 Ultra เลยแต่ไม่ใช่ว่า
ได้ปะ
Jet 75 มันไม่เร็วนะ
ไหวปะ
มันก็เร็วได้ระดับหนึ่งเลยแหละเวลาผมทำ
พี่
Counter Strafe เนี่ย ตัวนี้มันติดนิ้วเลยนะครับมัน crispy นิ้วมากๆ
โลกนี้มันช่างกว้างใหญ่
ก็น่าประทับใจนะครับสำหรับตัวนี้ ก็สำหรับราคาของ Jet 75 สีดำ Keycap Topo Switch Kailh God ตัวนี้จะอยู่ที่ 3,390 บาทนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวเริ่มต้นที่เป็นสีขาว keycap ธรรมดาเนี่ยสวิตช์ Starburst จะอยู่ที่ 2,690 บาท เดี๋ยวยังไงผมจะขึ้นรูปแต่ละราคาไว้ให้ทุกคนดูตรงนี้นะครับ แล้วก็ราคานี้เนี่ยยังไม่รวมโค้ดส่วนลดและโปรโมชั่นต่างๆนะครับ แล้วก็ร้าน Bigpenguin เขาก็มีโค้ดส่วนลดมาแจกเรื่อยๆเลยสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปตำกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าของร้าน Bigpenguin ไว้ให้ทุกคนด้านล่างนะครับ สรุปนะครับ Jet75 ตัวเนี้ยมันคือ 860 Pro 868 Upsize เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้คีย์บอร์ดแม่เหล็กไซส์ 75% ที่ performance ดีกว่า Aerox NA87 Pro ก็ตัวนี้เลยนะครับ ก็ผมจะพูดเหมือนตอนที่รีวิว NA87 Pro เลยแล้วกันที่เป็นไซส์ TKL ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือคีย์บอร์ดไซส์แบบนี้มันมีน้อยแล้วก็ราคาส่วนใหญ่ก็น่าจะเข้าถึงยากนะครับ ในตลาดคีย์บอร์ด HE ตอนนี้ผมคิดว่า 70-80%เนี่ยมันจะเป็นไซส์ 60-65% หมดเลยนะครับ บางคนก็อยากได้คีย์บอร์ด HE performance ดี แต่ในตลาดส่วนใหญ่มันมีแค่ 60-65%คือคนที่ใช้งานพวก F row อะไรพวกนี้เป็นประจำอ่ะกลุ่มพวกนี้มันสำคัญมากๆนะครับ ถ้าฝืนมาใช้พวก 60-65%เนี่ยยังไงมันก็ไม่สะดวกเท่าไซส์ 75 หรือ TKL ใช่ไหมครับ ผมก็คิดว่าตัว Jet75 เนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีเลยในราคานี้ ได้ performance ที่ดีไซส์ 75%งานประกอบแน่นเสียงต๊อก ยังไงก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากลองตัวจริงเนี่ยก็สามารถไปลองตัวจริงกันได้ที่ร้าน Bigpenguin ได้เลยนะครับ เพราะร้าน Bigpenguin ตอนนี้เขามีหน้าร้านแล้วนะครับ อยู่ที่โครงการ T59 Westgate นนทบุรีใกล้ MRT สามแยกบางใหญ่ แล้วก็มีคีย์บอร์ดให้เลือกลองหลากหลายตัวเลยนะครับ ใครสนใจตัวไหนก็สามารถไปเลือกชมกันได้ที่หน้าร้านเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้าน Bigpenguin ด้วยนะครับที่จัดส่งคีย์บอร์ดตัวนี้มาให้ผมได้ใช้งาน ยังไงก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับสำหรับร้าน Bigpenguin ตัวจริงเรื่องคีย์บอร์ด ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ฝากกดติดตามแล้วกดถูกใจไว้ด้วย เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บาย